สวัสดีค่ะ ช่างเจี๊ยบนะจ๊ะ วันนี้เจี๊ยบจะมาสอนวิธีนะคะ ดูแลขอบตานะคะ แล้วก็คิ้วนะคะ หลังจากที่ตื่นมาเช้าๆแล้วเราอยากจะแต่งหน้าอย่างเงี้ย ไม่ต้องอะไรมากเลย อย่างเจี๊ยบมีสักคิ้วแล้วนะคะ อันนี้คือคิ้วสักนะคะ แล้วก็ส่วนขอบตานะคะ เจี๊ยบ ใช้ ผ้าเปียกลบให้ดู คิ้วนะคะ เป็นงานสักนะคะ เราจะไม่ทาแป้งไม่ทารองพื้นทับนะคะ ก็จะเห็นเป็นรอยแบบว่าเหมือนเหมือนคิ้ว นะคะ ขนธรรมชาติเลยของเจี๊ยบจะเป็นสไลด์หกมิติสีดำเลยนะคะ เพราะว่าเจี๊ยบเน้นคิ้วดกดำเหมือนจริงนะคะ เวลาไม่แต่งหน้าจะดูสวยแบบนี้เลย ส่วนขอบตานะคะ ก็จะเป็นงานสักนะคะ อันนี้ไม่ได้เขียนอะไร ยังไม่ได้เขียนอะไรเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คืองานสักทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนปากนะคะ นะคะ ก็เป็นงานสักนะคะ คือทุกอย่างสักหมดแล้วนะคะ เวลาแต่งหน้าง่ายๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เจ๊จะสอนวิธี ทำคิ้ว จากที่คนผมสีทองนะคะ แต่เรามีคิ้วสีดำหรือสีธรรมชาตินะคะ ง่ายๆนิดเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีสามตัวช่วยนะคะ ก็คือ เขาเรียกว่า จะเป็นดินสอ ดินสอ ดินสอสีเดียวกับผมนะคะ เห็นไหมคะ ดินสอสีเดียวกับผม และ อายแชโดว์สีทองนะคะ สีทอง จะเป็นทองโทนไหนแล้วแต่ชอบเลยนะคะ เพราะว่าคนเราชอบสีไม่เหมือนกันนะคะ เจี๊ยบจะเอาเฉดใกล้ๆกันอย่างนี้นะ และตัวช่วยที่สามคือ เนี่ยค่ะ เป็นมาสคาร่าคิ้วนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่ลูกค้าชอบ เฉดสีทองจะมีหลายเฉด คือจะเป็นทองอ่อน ทองเข้ม ทอง แบบ หลายหลายเฉดอะค่ะ ทองน้ำตาลอะไรเงี้ย แล้วแต่ชอบเลยนะคะ มาดูแลง่ายๆนะคะ หลังจากที่เรา ทารองพื้นแล้วก็ เขาเรียกว่าทารองพื้นแล้วก็ทาแป้งแล้วไม่ทับรอยสักทั้งหมดนะคะ ไม่ทับรอยคิ้ว ไม่ทับขอบตา ไม่ทับปากนะคะ ง่ายๆนะ ก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ อันนี้เป็นรอยสักอยู่แล้วเนาะ เราก็แค่ง่ายๆค่ะ ลากลงไปค่ะ ขอบตามขอบรอยสักเลยค่ะ แค่นี้ อันนี้เสร็จแล้วข้างนี้ นะคะ ลากเบาๆนะคะ ลากเบาๆ ค่ะ ข้างนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วลากด้านบนอีกรอบนะคะ อีกหน่อยนึง ขออีกนิดนึง แค่กั้นขอบเฉยๆค่ะ ตามขอบรอยสักเลย เรามีขอบรอยสักแล้วระบายสีด้านในเลยค่ะ ระบายด้านในเสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ข้างบนนะคะ ตามขอบรอยสักด้านบนเลย เสร็จแล้ว ระบายสีด้านในเลยนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะ คิ้วสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ต่อมาใช้ตัวอายแชโดว์สีน้ำตาลทองนะคะ สีน้ำตาลทองนะคะ ระบายที่คิ้วเลย ระบายทับรอยสักลงไปเลย ง่ายๆนะ ของเจี๊ยบก็จะเน้นแบบ หัวคิ้วอ่อนๆ ก็ไม่ใช้ดินสอโดนตรงนี้ แต่จะใช้เป็นฝุ่นแทนนะคะ แล้วก็ระบายหัวข้างนี้ แล้วระบาย นะคะ เสร็จแล้วคิ้วจากสีดำกลายเป็นเริ่มเป็นสีทองนะคะ อีกนิดนึงง่ายๆนะคะ ต่อจากนั้นเห็นไหมคะ คิ้วเปลี่ยนสีแล้วนะจ๊ะ ใช้มัสคาร่าสีทองปัดทับอีกทีเพื่อไม่ให้ฝุ่นของอายแชโดว์นะคะ หลุดออกระหว่างวัน แล้วทีนี้ก็จะอยู่ติดอย่างนี้เลยค่ะทั้งวัน เนี่ยค่ะ คนที่สักคิ้วไปไม่ว่าเฉดสีไหนที่สักกับช่างเจี๊ยบนะคะ จะเป็นเฉดสีทอง สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลดำ หรือสีธรรมชาติสีดำ ใช้วิธีนี้นะคะ ดินสอเขียนคิ้วใช้ตามสีผม สีผมทองใช้สีทอง สีน้ำตาลใช้สีน้ำตาล สีดำใช้สีดำนะคะ เนี่ย และทั้งวันมันก็จะอยู่อย่างนี้เลย ส่วนขอบตานะคะ ขอบตาก็ง่ายมาก อย่างของเจี๊ยบนะคะ ตาเราจะมีรอยสักอยู่แล้วนะ อันนี้คือเราไม่ต้องเขียนอะไรเลย เราก็แค่ทามัส เอ้ย ทา เอ่อ ตัวอายแชโดว์นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบทาให้ดู อายแชโดว์สีที่เราชอบของเจี๊ยบทาสีนี้นะคะ แบบว่าส้มๆ แบบว่าดูเด็ก แหม ให้ดูอายุเด็กลงนะคะ อันนี้เจี๊ยบทาเสร็จแล้วนะ เจี๊ยบเป็นคนแต่งหน้าไวมาก เพราะว่าเรามีรอยสักอยู่แล้ว เราไม่ต้องแต่งอะไรมากนะคะ นี่อันนี้ เนี่ย เวลาลูกค้าเจอเจี๊ยบเป็นเหมือนเจี๊ยบแต่งหน้าเยอะมากเลยค่ะเลยค่ะ เจี๊ยบแต่งแค่นี้แหละ แล้วก็ใช้ เอ่อ cotton bud นะคะ ให้มันเปียกของเจี๊ยบก็เนี่ยใช้ผ้าเปียกนะคะ ชุบไป cotton bud แล้วเจี๊ยบก็เช็ดเลยค่ะ ตรงอายแชโดว์ที่เราปัดทับไปเมื่อกี้ สีดำก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เนี่ย เช็ดเช็ดเช็ดให้สะอาดหน่อย แต่วันนี้เจี๊ยบยังเช็ดไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ จะแต่งแบบเร็วๆ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะยาวเกินไปแล้วเราจะแบบไปโพสไม่ค่อยได้นะคะ อันนี้ตาเสร็จแล้ว ก็ปัดมาสคาร่าค่ะ มาสคาร่านิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว ตาเสร็จแล้ว นิดนึง มาสคาร่าจะใช้ยี่ห้อเนี้ย เขาว่ากันดี เออ แต่ดีจริง มันจะแบบว่าขนตาแบบยาวเลยอะ จากขนตาเราน้อยๆก็แบบยาวมากอะค่ะ นะคะ อันนี้เสร็จแล้ว ส่วนปากของเจี๊ยบทา เป็นลิปมันหรือลิปกลอสอย่างเดียว เพราะว่าปากเจี๊ยบรอยสักนะคะ ปากคือสักแล้ว ปิดประตูหน้าด้วยค่ะ อันนี้แต่งหน้าเสร็จแล้ววันนี้ <laughs> เนี่ย ง่ายนิดเดียวเห็นไหมคะ อาจจะปัดแก้มนิดๆบางๆอ่อนๆนะคะ อย่าไปเยอะ เพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะดูเยอะไป แล้วก็ส่วนปากนะคะ ทาเป็นลิปมันหรือว่าลิปกลอสนะคะ ปากเจี๊ยบนะ สำหรับคนที่สักปากแล้วนะคะ คือปากมันติดอยู่อย่างนี้อยู่แล้วไง เราก็ทาเป็นลิปมันหรือลิปกลอส ส่วนตาเดี๋ยวเรามาลบอีกทีให้มันแบบว่า เจี๊ยบยังลบไม่ดี แต่ว่ารีบๆแต่งให้แบบว่าลูกค้าดู ของเจี๊ยบจะใช้เป็นมันๆแล้วกันนะ เนี่ยไม่มีสีทาเลยค่ะ เจี๊ยบจะทาแต่ข้างบน แต่แต่ คือไม่ได้ทาไปทีเดียว แต่แต่ให้มันเงาๆ ปากก็จะเงาแบบนี้เลยจ้ะ เพราะปากรอยสักอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว สีแบบนี้ตลอด เสร็จแล้วจ้ะ แต่งหน้าวันนี้ง่ายมาก ง่ายนิดเดียวเห็นไหม แค่ลูกค้ามีรอยสักคิ้ว สักขอบตา สักปากเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็ จะแต่งหน้าง่ายภายในไม่กี่นาที อันนี้โพสต์ไปจริงๆ เจ็ดนาทีแล้ว แต่ว่าจริงๆแต่งเร็วๆ ถ้าเจี๊ยบไม่พูดประมาณ ห้านาทีก็เสร็จนะคะ ถ้าเกิดเรารีบไปไหนอย่างเงี้ย ก็ยังไงขอให้ลูกค้า เข้าใจและดูแลนะคะ คิ้วขอบตาปากเหมือนที่เจี๊ยบดูแลให้ดูวันนี้ เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรไม่เข้าใจนะคะ สามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่หนึ่งหกห้าสามแปดหนึ่งสาม นะคะ เป็นเบอร์โทรศัพท์ของช่างเจี๊ยบนะคะ สามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเจี๊ยบว่างรับตอบกลับทันทีนะคะ และเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ที่ ศูนย์เก้าห้าห้าแปดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าห้าห้าแปดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็สามารถเข้าชมผลงานได้ที่เพจสักคิ้วสามมิติเจี๊ยบนะคะ สักคิ้วสามมิติเจี๊ยบเป็นภาษาอังกฤษ J E A B สักคิ้วสามมิติเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ส่วน ลูกค้าที่อยากจะมา จองคิวหรือว่าเข้ามาทางหน้าร้านโดยที่ไม่โอนจองตามโปรโมชั่นเนี้ย อาจจะแบบว่าไม่มั่นใจมีร้านจริงเปล่า เข้ามาได้นะคะ ที่ร้านเจี๊ยบอยู่ตรงถนนนวมินทร์นะคะ ตรงต้นถนนนวมินทร์เลย เลยสอนอลาดพร้าว ใกล้กับสอนอลาดพร้าวนะคะ เลยสอนอลาดพร้าวมาหนึ่งป้ายรถเมล์นะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เป็นอาคารพาณิชย์นะคะ ชื่อร้านสยามแทททูสิบสาม หน้าร้านสีดำนะคะ มาง่ายจอดรถได้หน้าร้านมีที่จอดมาง่ายมาสะดวกมาก ยังไงสอบถามช่างเจี๊ยบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ช่างเจี๊ยบยินดีดูแลนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ